สวัสดีครับผม วันนี้ทีมงานบ้านช่างท้าวนะครับผม วันนี้เรามาจัดส่งโต๊ะสนุกเกอร์นะครับ ขนาดหกคูณสิบสองฟุตนะครับผม อย่างดีที่สุดเลยนะครับ วันนี้จัดเต็มเลยนะครับ โครงสร้างเนี่ยของเราเป็นไม้มะค่าทั้งตัวนะครับ ชุดนี้ไม้มะค่าทั้งตัวนะครับ โครงสร้างทุกชิ้นส่วนเลย หินชนวนเนี่ยเป็นหินชนวนนอกอิตาลีนะครับ หนานิ้วหกมาตรฐานนะครับผม ชุดนี้เป็นชิ่งเหล็กด้วยนะครับผม ชิ่งเหล็ก ไม้ประกบไม้มะฮอกอย่างดีนะครับผม ชิ่งเหล็ก ยางชิ่งที่ใช้นะครับ เป็นยางชิ่งนอตเทิลอย่างดีที่สุดเลยนะครับผม ยางชิ่งดีสุด นี่ลูกอารามิดนะครับ ลูก หนึ่ง จี Pro นะครับผม ก็ดีที่สุดเหมือนกันนะครับผมจัดเต็ม ผ้าก็ตัวนี้ใช้เป็นผ้าริบเบอร์วินของ เอฟ วัน Pro นะครับผม อ่าขนสั้นน่าใช้อยู่ครับผม นี่ตัวนี้ แล้วก็มีไม้คิ้วให้ หนึ่งโหลเลยนะครับ ตัวนี้ชุดนี้แถมให้ สิบสอง ด้ามนะครับผม ติดตั้งเรียบร้อย ดูงานของเราได้ครับ ก็เนี่ยครับ งานสี มีเลสสไลด์ มีอะไรให้ครบชุดนะครับ ตามตามสไลด์คิว เลสสไลด์ หนังแหรางอย่างดีนะครับผม ชิ่งเหล็กเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะติดตั้งอยู่ที่ ที่ลาดกระบังนะครับผมกรุงเทพมหานครเหมือนกันครับผม และเลสก็เป็นหัวทองเหลืองมีจุกพลาสติกดำกันกระแทกอยู่นะครับผม อ่า ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้ หรืออยากได้แบบไหนก็สอบถามหรือสั่งกันเข้ามาได้นะครับ ดูงานมุมกว้างหน่อยก็ได้ครับผม โชว์งานหน่อย ของเรารับประกันคุณภาพทุกอย่างนะครับผม ติดตั้งเองทำเองนะครับผมไม่ต้องกลัว ไม่ดีครับ ได้โต๊ะดี แน่นอนครับผม โอเคนะครับผม ถ้าอยากได้โต๊ะดีมีคุณภาพก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ที่ทีมงานบ้านช่างท้าวนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ